ทีนี้นะครับพอเราพูดถึงเจ้าตัว แรงเคลื่อนไฟฟ้าอย่างที่บอกนะครับในตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ยนะครับในตัวเขาเองอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราแยกเขียนจริงๆเนี่ยนะครับ เขาก็จะมี ความต้านทานเล็กๆที่อยู่ในตัวเขาด้วย นะครับส่วนมากเลยนะครับส่วนมากเราจะนิยมนะครับเราจะนิยมเขียนว่าถ้าเกิดเป็นความต้านทานภายในเซลล์เนี่ยเราจะใช้ตัว R ตัวเล็ก นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างความต้านทานภายนอกเซลล์หรือที่โหลดต่างๆเนี่ยเราจะใช้ R ตัวใหญ่นะครับจะได้ไม่สับสนกัน นะครับจะได้ไม่สับสนกันลองดูตรงนี้นะครับ ลองดูความแตกต่างตรงนี้นะครับอย่างข้อกออย่างในรูปกอไก่นะครับอย่างในรูปกอไก่ปุ๊บเนี่ยนะครับ เจ้าตัว โวลต์มิเตอร์เนี่ยนะครับโวลต์มิเตอร์เนี่ยตัว V เนี่ยนะครับเจ้าตัวโวลต์มิเตอร์อุปกรณ์ที่ใช้วัดโวลต์ตัวนี้นะครับ ไอ้เจ้าค่า V1 เนี่ยนะครับมันจะอ่านค่าได้ 1.5 โวลต์นะครับ อ่านค่าได้ 1.5 โวลต์เนาะ นะครับเพราะว่าเป็นความต้านทานที่คร่อมแหล่งจ่ายนะครับแต่ว่าพอมาเป็น V2 ปุ๊บเนี่ยจะไม่ใช่ 1.5 โวลต์แล้วนะครับเพราะเป็นความต้านทานที่คร่อมไอ้เจ้าตัวต้านทานภายนอกนะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีการนะครับวิธีการถ้าเกิดว่าเราจะเขียนจริงๆแล้วนะครับต้องเขียนอย่างสมการที่5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาอย่างนี้คือโดยหลักการเนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่า จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยความต้านทานที่ตกคร่อมเนี่ยมันไม่ใช่ความต้านทานที่ตกคร่อมตัว R เพียงตัวเดียวคือถ้าเกิดอย่างรูปขอไข่นะครับถ้าเกิดเราเขียนแยกจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีซ่อนอยู่นิดนึงนะครับคือตรงนี้ครับ นี่คือโดยหลักการถ้าเกิดเรามองจริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องมี ตัวต้านทานอยู่2ตัวด้วยกัน คือตัวหนึ่งคุณมองเห็นเลย ตัวที่คุณมองเห็นคือตัวอะไรครับคือตัว R คือตัว R คือตัวนี้ใช่ไหมครับเพราะมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับอาจจะเป็นหลอดไฟก็ได้อาจจะเป็นพัดลมหรืออาจจะเป็นโหลดที่คุณใส่เข้ามาในวงจร นะครับ ส่วนตัว R ตัวเล็กเนี่ยนะครับ ตัว R ตัวเล็กเนี่ยนะครับก็คือความต้านทานภายในนะครับ ความต้านทาน ภายในแหล่งจ่ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะคำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้าในวงจรจริงๆแล้วนะครับโดยการคำนึงถึงความต้านทานภายในแหล่งจ่ายด้วยเนี่ย เราใช้แค่กฎของโอห์มไม่ได้นะครับคือจริงมันคือกฎของโอห์มมาแหละนะครับแต่เราต้องรวม นะครับเราต้องรวมความต้านทานภายในด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สมการที่5นี้นะครับ โดยที่ตัว E เนี่ยก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับของแหล่งจ่ายนะครับตัว I บอกก่อนนะ I คือกระแสที่เกิดขึ้นจริงๆในวงจร นะครับส่วนตัว R ตัวนี้นะครับ มีเขียนแล้วนี่นะนะครับตัว R ตัวนี้คืออะไรครับ ตัว R ตัวนี้ก็คือ ตัวต้านทาน ภายนอกนะครับส่วนตัว R ตัวเล็ก ตัวนี้นะครับก็คือความต้านทานภายในเซลล์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวการทดลองนี้นะครับ เราก็จะ คำนึงถึงความต้านทานภายในเซลล์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วเราก็จะมาคำนวณนะครับหาไอ้เจ้าค่ากระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในวงจรนะครับเทียบกับการทดลองที่เกิดขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ขั้นต่อไปนะครับเราก็มาดูวิธีการทำการทดลองกันดูบ้างนะครับโอเค วิธีการทำการทดลองนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ตอนด้วยกันนะครับดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับตอนที่1ก็เป็นวงจรอนุกรมนะครับ ตอนที่2ก็เป็นวงจรขนานนะครับแล้วก็ตอนที่3นะครับก็เป็นวงจรผสมเนาะก็ทำตามที่เราเรียนแหละนะครับเราเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นทีละวงจร เริ่มต้นก่อนนะครับเริ่มต้นก่อนก็คือให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับเปิดโปรแกรมตามลิงก์ที่ให้ไว้นะครับเดี๋ยวค่อยเปิดเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับอันที่2นะครับ เราปรับค่าความต้านทานภายในเซลล์นะครับเอาตามนี้เลยนะครับเอาตามนี้เลยก็คือว่าคือแต่ละคนก็จะได้รับ โจทย์นะครับที่เป็นค่าความต้านทานภายในเซลล์ที่ว่าก็คือค่า R ตัวเล็กนั่นเองนะครับ ก็คือค่า R ตัวเล็กนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเอามาต่อวงจร นะครับต่อวงจรนะครับต่อวงจรคือต่อแบบอนุกรมแบบนี้เลยนะครับต่ออนุกรมแบบนี้เลยนะครับโดยลักษณะการต่ออนุกรมเนี่ยนะครับก็บอกว่าให้ R1 มีค่าเท่ากับ10 โอห์มนะครับ R2 มีค่าเท่ากับ15 โอห์มนะครับแล้วก็ R3 มีค่าเท่ากับ20 โอห์มนะครับโดยให้แหล่งจ่ายเนี่ยมีค่าเท่ากับ15 โวลต์นะครับ อันนี้คือของทุกคนเท่ากันนะครับแต่สิ่งที่ไม่เท่ากันก็คือค่าอะไรครับ ก็คือค่าความต้านทานภายในเซลล์ที่ต้องไปปรับในโปรแกรมเอานะครับ ข้อ4นะครับเขาบอกว่าคำนวณหาค่าความต้านทานรวมของวงจร นะครับและค่ากระแสรวมในวงจรบันทึกผลลงในตารางที่1แสดงว่าข้อ4นี่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม ข้อ4นี่คือคำนวณมือเองใช่ไหมครับ คำนวณมือเองใช่ไหมก็แสดงว่าจากรูปนี้คุณสามารถหาค่าความต้านทานรวมได้ไหมนี่วงจรอะไรครับ วงจรอนุกรม ค่าความต้านทานรวม มีสูตรแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมมีค่า R อยู่3ตัวคุณหาค่าความต้านทานรวมได้ไหม ได้จากไหนครับ จากสมการเท่าไหร่ครับ เลื่อนขึ้นไปดู นี่ไงเห็นไหมครับสมการที่2ก็คือสมการหาค่าความต้านทานรวมของวงจรอนุกรมเพราะฉะนั้นคุณจะได้ค่าความต้านทานรวมมา1ค่า โอเคไหมครับทีนี้พอคุณได้ค่าความต้านทานรวมเสร็จก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าเปรียบเสมือนกับ เจ้าวงจรเนี่ยคุณทำการยุบมันจนเหลือแค่นี้ใช่ไหมครับ สมมติตัวนี้ตัว e นะครับผมเขียนตัวเดียวพอ ใช่ไหมได้ไหมครับได้ความต้านทานรวมไหมครับโอเค พอเราได้ค่าความต้านทานรวมเสร็จปุ๊บขั้นที่2ให้คุณหาค่าอะไรครับ ให้คุณหาค่ากระแสรวมในวงจร กระแสรวมในวงจรหาได้จากสูตรไหนครับนี่ไง นี่ หาได้จากสมการที่5นะครับ E เท่ากับ I วงเล็บ R ใหญ่บวก R เล็กเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกตอนที่4ไม่ต้องทดลองเลยนะแค่คำนวณเองนะครับท่าน E นะครับมีค่าเท่ากับ I R ใหญ่บวกด้วย R เล็ก สิ่งที่คุณต้องการหาคือค่าอะไรครับ คือค่า I ถูกต้องไหมครับค่า E ทราบไหมครับเป็นเท่าไหร่ ค่า E คือ15โวลต์ค่า R คือเท่าไหร่ครับนี่ไง ค่า R ก็คือค่า R ที่คุณ R ใหญ่เนาะที่คุณคำนวณได้ตั้งแต่ทีแรก โอเคนะครับแล้วค่า R เล็กล่ะครับ R เล็กคือความต้านทานภายในเซลล์จากไหนครับนี่จากตารางนี้ไง คุณก็ต้อง ดูให้ดีเนาะว่าของคุณเนี่ยได้ค่า R เล็กเท่าไหร่ใช่ไหมครับพอคุณคำนวณเสร็จปุ๊บก็จะได้ค่าย้ายข้างให้ดีนะเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ค่า I ออกมา เรียบร้อยครับจากข้อ4ที่ว่านี้นะครับคุณได้ค่าอะไรครับคุณได้ค่า R รวมใช่ไหมครับคุณได้ค่า R รวม และคุณก็ได้ค่า I รวม ของวงจร นะครับบันทึกค่าลงในตารางที่1ดูตารางที่1หน่อยสิครับว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ไงครับเห็นไหมตารางที่1เห็นไหมครับ ก็เหมือนเดิมเนาะคุณก็เขียนชื่อเขียนรหัสนักศึกษานะครับ ค่านี้คือค่าอะไรอันแรกก็คือค่าความต้านทานรวมใช่ไหมครับที่โทษทีครับค่าความต้านทานภายในเซลล์ที่คุณได้รับกำหนดมาใช่ไหมครับว่าคุณได้เท่าไหร่ใช่ไหมก็เขียนลงไปนะครับ ความต้านทานรวมตัวนี้ก็คือคุณคำนวณได้ใช่ไหม นะครับและอันที่3คือกระแสรวมก็คือคุณคำนวณได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าการคำนวณที่ว่านี้นะครับ นี่ เอามาแสดงด้านล่างนี้ด้วย นะครับแสดงด้านล่างนี้ก่อนนะครับแสดงด้านล่างเสร็จแล้วก็ทำไมครับ นะครับแสดงในช่องนี้เนาะ R รวมเท่ากับ คำนวณเลย R 1บวก R 2บวก R 3อะไรเงี้ยนะครับก็เขียนไป นะครับอาจจะผมลบตัวนี้ก่อนเดี๋ยวจะงงนะฮะว่าคำนวณยังไงนะครับ เพราะว่าสูตรคำนวณไอ้ความต้านทานรวมของ อนุกรมขนานไม่เหมือนกันใช่ไหมนะครับคุณก็หา R รวมนะครับแล้วคุณก็หา I รวมนะครับ นะครับ มีทราบแล้วใช่ไหมครับว่าหายังไงนะครับอันนี้หาจากสมการ2ใช่ไหมครับตรงนี้นะ ตรงนี้หาจากสมการ2ใช่ไหมครับตรงนี้หาจากสมการ5นะครับ โอเคพอได้ค่าแล้วปุ๊บคุณก็ แทนค่าลงใน ตารางนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับตอนนี้ยังไม่ต้องทดลองนะอันนี้ให้คำนวณก่อน <coughs> แล้วเดี๋ยวพอตอนทดลองปุ๊บผมให้คุณวัดจริงไงแล้วเดี๋ยวให้คุณมาเทียบกันนะครับว่าที่คุณคำนวณกับที่คุณวัดเนี่ยมันตรงกันไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ผม ข้ามไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามาดูตอนที่2คุณดูนะครับเห็นไหมตอนที่2เราใช้ความต้านทานชุดเดียวกันเลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใช้ แหล่งจ่ายตัวเดียวกันด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากการต่ออนุกรมมาต่อแบบไหนครับมาต่อแบบขนานกันและข้อ4ก็เหมือนกันก็คือทำไมครับให้ทำการคำนวณเพื่อหาค่าอะไรครับเพื่อหาค่าความต้านทานรวมของวงจรและหาค่ากระแสรวม เหมือนเดิมเลย นะครับและ พอเป็นวงจรผสม เหมือนกันไหมครับชุดเดิมเลยนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนลักษณะการ ต่อเท่านั้นเองนะครับและให้คุณคำนวณหาค่าความต้านทานรวมและ ค่ากระแสรวม นะครับแสดงว่าทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เห็นไหมเหมือนกันเห็นไหมครับ ไอ้ช่องเนี้ยไอ้ช่องค่าความต้านทานในเซลล์ไฟฟ้ามันต้องเท่ากันทุกอันเนาะใช่ไหมครับเพราะว่าแล้วแต่ว่าคุณได้รับการกำหนดแบบไหนใช่ไหมครับนี่ นะครับ แสดงว่าอันที่ผมเขียนเครื่องหมายถูกเนี่ยก็คืออันที่คุณคำนวณเองใช่ไหมยังไม่ทดลองเลยนะครับคำนวณเองนะเหมือนกันนะครับเห็นไหม คำนวณตอนที่2นี่ อันนี้เป็นตอนที่2อันนี้คืออนุกรมใช่ไหมครับตอนที่1เนี่ย อันนี้คืออนุกรมใช่ไหมครับตอนที่2นี่คืออะไรครับตอนที่2เนี่ยคือขนานนะครับ และตอนที่3ก็คือวงจรเลยครับ วงจรผสม เอาแค่ส่วนแรกก่อนเพราะฉะนั้นแปลว่าทุกๆของวงทุกๆวงจรคุณต้องคำนวณ โอเคไหมครับต้องคำนวณได้ค่าก็กรอกลงไปนะครับเอาละพอคำนวณเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็มาอยู่ที่ขั้นการต่อวงจรหรือทดลองบ้างแล้วนะครับ โอเคกลับมาดูตรงนี้นะครับต่อมา <coughs> ขั้นที่5เขาบอกว่าวัดค่าความต่างศักย์นะครับคร่อม R1 R2 R3 นะครับแล้วก็วัดค่าความต่างศักย์ครอบแหล่งจ่ายนะครับ บันทึกค่าลงตารางที่2นะครับอันนี้คือข้อ5ใช่ไหมแล้วก็ข้อ6วัดกระแสนะครับที่ไหลผ่าน R1 R2 R3 นะครับแล้วก็วัดกระแสรวมของวงจรบันทึกค่าลงในตารางที่2นะครับแล้วก็ค่อยสรุปผลการทดลอง โอเค เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันว่า ต่อวงจรยังไงดีนะครับ พอเข้าไปในลิงก์แน่นะครับแต่แป๊บนึงนะครับ นี่ตอนแรกพอเข้ามาในลิงก์ปุ๊บหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ คุณกดตรงเครื่องหมาย play เนี่ยครับกดตรงรูปนี้นะครับ มันก็จะโหลดแป๊บนึงนะฮะ จริงๆทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าบางการทดลองเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าไม่ได้นะครับอยากจะให้คุณรอสักครู่นะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบนะครับตอนนี้มันก็คือช่วงโควิดนะครับ แล้วโปรแกรมพวกนี้มันเป็นโปรแกรมฟรีนะครับที่ทุกคนในโลกเข้าถึงได้นะครับถ้าอย่างเมื่อวานนะครับเมื่อวันก่อนนะครับก็มีเพื่อนไลน์มาในกลุ่มนี่แหละนะครับก็แจ้งว่าเข้าทำแลบไม่ได้ผมบอกให้รอแป๊บนึงนะครับพอสักพักหนึ่งเขาก็ไลน์มาบอกอีกทีว่าเข้าได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับก็รอสักครู่แต่ถ้าเกิดว่ารอแล้วมันก็ยังไม่ได้อยู่ ก็ยังไงเดี๋ยวแจ้งผมอีกทีแล้วกันนะครับโอเคอันนี้นะครับเราเลือกตรงนี้ครับ เลือกตรง lab นะครับโอเคคลิกเข้าไปครับ วิธีการต่อวงจรนะครับ ต่อแบบตรงๆหน้าด้านๆเลยนะครับก็มีอยู่2แบบนะครับ ให้คุณดูตรงนี้ก่อน นะครับถ้าเกิดเครื่องตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแปลว่าเวลาคุณต่อนะครับคุณจะเห็นเป็นของจริงๆเลยเห็นเป็นหลอดไฟจริงๆ เห็นเป็นถ่านไฟฉายจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตรงนี้ นะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นวงจรนะครับคุณกดเปลี่ยนตอนไหนก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับส่วนที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราจะมาต่อกันนะครับตรงนี้ก็เป็นสายไฟ นะครับ ตรงนี้แบตเตอรี่ก็คือถ่านไฟฉายฮะตรงนี้คือแหล่งจ่ายนะครับตรงนี้ก็คือแหล่งจ่าย นะครับส่วนตรงนี้ก็คือตัว ความต้านทานนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ อันนี้เราก็ง่ายๆนะครับใช้ไม่กี่ตัวนะครับใช้ไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็เวลาเราวัดนะครับเอาวัดง่ายๆนะครับตรงนี้ก็คือโวลต์มิเตอร์นะครับ เราดึงมาวัดได้เลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือแอมมิเตอร์นะครับแอมมิเตอร์เอาวัดกระแสนะครับ ทีนี้วิธีการวัดกระแสก็มีได้หลายแบบนะครับผมแนะนำใช้ตัวนี้ง่ายกว่านะครับ ลักษณะของเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะคล้ายๆคลิปแอม ก็คือคุณเอาไปแตะหรือเอาไปคล้องนะครับตรงไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวมันอ่านค่าแอมให้เองอ่านค่ากระแสเองง่ายกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ย เวลาทำมันต้องตัดต่อวงจรนะฮะให้เข้าต่ออนุกรมนะครับก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรก็ให้ทำตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ที่ผมวงไว้นี่นะครับ เดี๋ยวคุณจะต้องเข้ามา set up ค่าความต้านทานภายในเซลล์ตรงนี้ นะครับตรงนี้นะครับตรง battery resistance เนี่ยแหละก็คือความต้านทานภายในเซลล์นะครับโอเคมาลองทดลองดูกันนะครับ เริ่มต้นก่อนนะครับเริ่มต้น ผมก็เอาถ่านไฟฉายมานะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับเห็นไหมพอถ่านไฟฉายมาถึงปุ๊บคลิกที่ถ่านไฟฉายครับแล้วเราก็ปรับถ่านไฟฉายนะครับให้เป็น15โวลต์นะครับตามที่เราตกลงกันไว้เนาะนะครับหยิบ เจ้า สายไฟมานะครับยืด ปรับแต่งให้สวยงามได้นะครับ เอามาประกอบเป็นวงจรซะ ฟึบนะครับ โอเคเราต้องประกอบไปด้วยตัวต้านทานกี่ตัวนะครับ3ตัวด้วยกันนะครับ สั้นๆนิดนึงนะครับ ตัวที่1นะครับมีสายไฟนิดนึงนะครับ ตัวที่2นะครับ มีสายไฟสักนิดนึงนะฮะ ดูเกะกะเป็นบ้าเลยนะแล้วก็ตัวที่3นะแล้วก็ ยืดมาตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะฮะ ปึ๊บมีสายไฟอีกนิดนึง เรียบร้อยนะฮะกลายเป็นวงจร <coughs> กลายวงจรอนุกรมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็มา ปรับแต่งนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้เป็น15โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ3ตัวมีอะไรบ้างฮะ ผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวกันขอกลับไปดูนิดนึงนะครับ10โอห์มใช่ไหมฮะ R1 นะครับมี10โอห์ม15โอห์มแล้วก็20โอห์มนะครับ คลิกเข้าไปครับ10โอห์มโอเค ตัวที่2เป็น15โอห์มนะครับ และก็ตัวที่3เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น20โอห์มปั๊บเรียบร้อย นะครับเรียบร้อย พอเสร็จปุ๊บนะครับวิธีการ อยากจะวัดค่าความต่างศักย์ใช่ไหมครับนี่ หยิบโวลต์มิเตอร์มา ก็คือเหมือนเราทำจริงๆแหละนะครับ เอาโวลต์มิเตอร์มาวัดคร่อมความต่างศักย์วัดคร่อมแรงจ่าย ได้เท่าไหร่ จดไปอ้อเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ลืมอันสำคัญเมื่อกี้ผมบอกว่ามีนี่ตรงไหนครับ เห็นตรงคำว่า battery resistance ไหมครับกดเข้าไป เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเป็นการ set up ค่าอะไรครับค่าความต้านทานภายในเซลล์นะครับคุณก็เลื่อน เนาะคุณก็เลื่อนค่าไอ้เจ้าความต้านทานภายในเซลล์เนี่ยนะครับต้องเลื่อนด้วยนะถ้าเกิดไม่เลื่อนคือเพราะไม่มีใครได้ศูนย์สักคนใช่ไหมนะครับคุณต้องเซตตรงนี้ด้วยนะครับเซตตรงนี้ด้วยนะครับได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่สมมุติผมเซตตรงนี้แล้วกันได้2นะครับ โอเคส่วนค่านี้ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับตัวนี้ Y resistivity เนี่ยก็คือเป็นความต้านทานภายในเส้นลวดเนาะไม่ได้ใช้อะไรนะครับก็วัด จึง นี่ อันนี้คือความต้านทานคร่อมแหล่งจ่ายเห็นไหม ไม่ได้อ่านได้15แล้วเพราะอะไรครับเพราะในตัวมันเองอ่ะมันก็มีความต้านทานเหมือนกันใช่ไหมครับทีนี้ลองดูนิดนึงสมมุติว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้นะครับ กลับขั้วเกิดอะไรขึ้น ก็คือที่ค่าได้เป็นลบเพราะว่ากระแสตรงวิ่งทางเดียวไงก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคุณใส่กลับทางคุณก็ไม่เป็นไรมันก็หมุนงี้นะฮะ เท่านั้นเองนะครับ อยากได้คร่อม R1 R1 คือตัวนี้ใช่ไหมครับก็วัดนะครับคร่อม R1 นี่คร่อม R1 เป็นเท่าไหร่ อ่านค่านะครับ อ่านค่าคร่อม R2 นะครับ ทำจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยโอเคไหม โอเคนะครับอันนี้ก็คือวัด V ใช่ไหมครับต่อมา วัด I วัด I นี่เอางี้มาเลยเนี่ยปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะเหมือนคลิปแอมครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการจะหาค่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรนะครับเราก็หากระแสที่มันไหลเข้าหรือไหลออกจากแหล่งจ่ายซะ ก็คือตรงนี้ นี่ตัวนี้ โอเคไหม อีกทีนึงอยากจะหากระแสที่มันไหลเข้า R1 ก็ ตรงเส้นที่เข้า R1 โอเคไหมครับอยากหากระแสให้ไหลเข้า R2 R3 ปึ๊บอ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักการผมก็อยากให้คุณ วัดนะครับวัดทั้งหมดนะครับแล้วก็กรอกค่าทั้งหมดลงไปในตารางครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันนี่สมมติว่าอยากจะเฮ้ยอาจารย์ครับผม ทำไม่ถนัดนี่แล้วก็ยืดให้มันยาวๆซะหน่อย นะจับยืดจับหดได้สบายๆนะครับเห็นไหมเราก็จะวางได้ง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้ทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วเห็นไหมครับว่า ไม่ว่าคุณจะวัดตรงไหนก็แล้วแต่เห็นไหมครับตรงตำแหน่งนี้ก็คือกระแสที่เข้า R1 ใช่ไหม กระแสเข้า R2 กระแสเข้า R3 และกระแสรวมวงจรเห็นไหมครับว่าทั้งตลอดวงจรเป็นไงกันครับ เท่ากันเดี๋ยวตอนสรุปผลคุณก็สรุปอย่างนี้แหละ นะครับคุณก็สรุป <coughs> แบบนี้แหละ นะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมทำให้ดูแค่นี้นะ <coughs> ดังนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะต่อค่าต่อวงจรแบบผสม หรืออนุกรมหรือขนานนะครับก็ต่อเองนะนี่ครับ สมมุติคร่าวๆ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าขนานยัง อย่างนี้ขนานยัง อันนี้ต่อแบบ เขาเรียกว่าแบบมินิมอลมากเลยฮะประหยัดมากผมตัดออกหน่อยแล้วกันนะฮะให้มันดูง่ายๆนี่นะอยากจะตัดตรงนี้ออกปุ๊บก็ตัด วงจรนี้ออกได้นะครับ สมมติต่อให้มันดูเทอะทะหน่อยนะฮะจะได้ดูง่ายๆหน่อยนี่อย่างนี้ปึ๊บ เห็นไหมถ้าเราคุ้นๆหน่อยใช่ไหมครับ นี่หนึ่งอัน ต่ออีกหนึ่งอัน ฟึบ ต่อให้ดูแค่2อันพอนะ อันนี้ก็เป็นขนาดแล้วใช่ไหม นะครับวิธีการวัดก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับวัด V ใช่ไหมครับ V คล่อม V คล่อมอะไรก็ว่ากันไป นะครับอย่าลืมนะอย่าลืมมา set up ตรงนี้ด้วยนะเพราะเมื่อกี้ผมกด reset เนี่ยผมกดปุ่มเนี้ยนะครับกดตรงนี้นะที่กระพริบกระพริบอยู่เนี่ยนะครับมัน reset ไปแล้วนะครับ อย่าลืมมา set up ค่านี้ใหม่ด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ทำทุกอันนะครับ นี่เห็นไหมครับ วัดค่ากระแสเห็นไหมวัดคร่อม R นะครับและค่ารวมของวงจร วัดค่าความต่างศักย์ ใช่ป่ะ ทำได้ทุกอันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโดยหลักการแล้วเนี่ยค่านี้ ค่าความต้านโทษทีครับ <coughs> ค่ากระแสรวมในวงจรคือค่าในค่าตัวนี้ กับค่าอะไรครับกับค่าตัวนี้เนี่ย มันก็ต้องมีค่าใกล้เคียงกันบางทีอาจจะเท่ากันเป๊ะเลยก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่เท่ากันมันก็มีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆเพราะอย่างที่บอกว่า ในตัวสายไฟเองหรือตัวสายส่งเองเนี่ยมันก็มีความต้านทานด้วยนะครับ นะนั่นจริงๆแล้วค่าในช่องนี้นะครับ กับช่องนี้ก็คือเอาง่ายๆคือค่านี้ ค่าในช่องนี้นะครับคือค่าจากการอะไรครับจากการคำนวณ ส่วนค่านี้คือค่าจากการอะไรครับจากการทดลองเนี่ยมันก็ต้องมีค่าที่จะ ใกล้เคียงกันเนาะตามทฤษฎีนะครับตามทฤษฎีนะครับโอเคทั้ง3อันนี้ก็ทำให้เรียบร้อยนะครับต่อวงจรแล้วก็ทำให้เรียบร้อยนะครับตอนคำนวณก็ข้ามไปแล้วนะครับเพราะเราคำนวณกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่แรก กราฟไม่มีนะทดลองนี้ไม่ต้องเขียนกราฟนะครับอ้าวทีนี้เราก็มาสรุปผลการทดลอง นะครับวิธีการสรุปผลการทดลองนะครับหลักๆแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณสรุปจะได้เห็นว่าคุณเข้าใจจริงๆนะครับ ว่าคุณเข้าใจว่าทดลองแล้วมันจริงไหมมันเป็นไปตามทฤษฎีไหมหลักๆเนี่ยตอนที่1คือวงจรเลยนะครับ ตอนที่1คือวงจรอนุกรม ตอนที่2คือวงจรอะไรครับ วงจรขนาน และตอนที่3คือวงจร ผสมนะครับไอตอนวงจรผสมเนี่ยอาจจะสรุปแตกต่างจากชาวบ้านเขานิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างเนี้ยนะครับหลักๆผมให้แค่เป็นแนวเฉยๆนะครับ1ผมอยากให้คุณสรุปเรื่องความต่างศักย์ ความต่างศักย์แบบอนุกรมเนี่ยมันเป็นวงจรแบบแบ่งแรงดันหรือแบ่งความต่างศักย์จริงไหม จากการทดลองที่คุณพบอ่ะ เนี่ยอย่างเช่นสมมติในตารางที่1เนี่ยครับเนี่ยอย่างคุณพบเนี่ย ถามว่าคุณเห็นว่า สมมุติว่าค่าเนี้ย ช่องนี้เป็น10สมมติช่องนี้เป็น v เนี่ย ไอ้นี่เป็น v 1 v 2 v 3เนี่ย v 1บวก v 2บวก v 3ได้ v จริงไหม นะครับถ้าเกิดได้จริงปุ๊บก็สรุปมานะครับ2ไอ้กระแสตรงเนี้ย ไอ้ i 1 i 2 i 3ตรงเนี้ย มันเท่ากันหมดเลยแล้วมันเท่ากับ i จริงไหม ถ้าใช่ก็สรุปมาเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นก็คือ การที่คุณสรุปตรงนี้นะครับคุณก็คือสรุปเรื่องความต่างศักย์กับสรุปเรื่องอะไรครับ กับสรุปเรื่อง กระแส ว่าที่คุณทดลองอ่ะมันเป็นไปตามทฤษฎีไหมเช่นเดียวกันนะครับไอ้อันนี้นะครับคุณก็สรุปอะไรครับ คุณก็สรุปความต่างศักย์ กับคุณก็สรุปเรื่องกระแสมาอันนี้ผมไม่ได้กำหนดกะเกณฑ์เลยนะครับ ฉะนั้นวิธีการก็คือว่าไปดูทฤษฎีก่อน ในช่วงแรกใช่ไหมครับพอดูทฤษฎีเสร็จปุ๊บคุณก็มาดูว่าผลการทดลองของคุณมันจริงไหม มันจริงไหมนะครับ นะโอเคส่วนตอนที่3นะครับมันผสมอ่ะไม่รู้จะเขียนยังไงดีใช่ไหมครับผมก็เขียนว่าจากการทดลองนะครับ จากการทดลองนะครับพบว่า นะครับ พบว่า ความต้านทาน รวม ของวงจร มีค่า เท่านี้นะครับ กระแส รวม ของวงจร มีค่า เท่านี้ โทษทีขาดไปนิดหนึ่งนะครับ กระแสรวมของวงจรนะครับ จากการคำนวณนะครับ มีค่าเท่าไหร่ นะครับ กระแสรวมของวงจรจากการ ทดลอง มีค่า เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ เอาแค่นี้พอ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าค่าทั้งสองค่านี้นะครับค่าทั้งสองค่านี้มันเท่ากันหรือมันใกล้เคียงกันก็แสดงว่า ผลการทดลองกับทฤษฎีมันทำไมครับมันสอดคล้องกันก็แสดงว่าคุณก็สามารถจะใช้ สมการนี้ในการคำนวณหาในกรณีอื่นๆได้ นะครับในกรณีอื่นๆได้นะครับ โอเคนะครับก็อันนี้ผมก็พูด น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะนะครับในการทดลองตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดติดขัดตรงไหนก็ถามได้นะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ยังไงอันเนี้ยคืออยากจะให้ ลองค่อยๆอ่านใจเย็นๆนะครับเพราะว่าผมคิดว่าตรงนี้เกือบทุกคนเรียนมาหมดแล้วแหละ นะครับเรียนหมดแล้วแหละนะฮะไอ้เรื่องวงจรอนุกรมขนานผสมเนี่ยนะครับก็อันนี้เป็นการทบทวนแล้วกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับก็อันนี้การทดลองที่8แล้วเนาะนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในการทดลองต่อไปนะครับขอบคุณนักศึกษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ